อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะ วันนี้ขอบอกเลยว่า ใครที่เป็นสายรักขนมปัง ขนมเค้กเกาหลีหรีดแนะนำต้องที่ KoPang by Tomoroo People Park ชั้นหนึ่งถนนอ่อนนุชนะคะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านนะคะ คุณพัชระสื่อท็อปจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
KoPang by Tomoroo ของเราจุดเด่นเป็นยังไงจ๊ะ
ครับก็ที่ร้านเป็นเบเกอรี่สไตล์เกาหลีนะครับเป็นสูตรจากเกาหลีเลยวัตถุดิบนะครับหลายตัวก็นำเข้ามาจากเกาหลีครับผมที่เกาหลีมีประมาณห้าสาขาครับถ้าในกรุงเทพมีหนึ่งสาขาครับ
ค่ะ ค่ะ มีร้านอยู่ที่เกาหลีเลย แต่คุณไม่ต้องเดินทางไปเกาหลี คุณมาที่ People Park ชั้นหนึ่ง มาที่ KoPang by Tomoroo นี่เลย เมนูแรกที่อยากให้ชิมคืออะไรจ๊ะ
คืออันนี้ครับมัมโมสครับ
ค่ะ
มัมโมสเนี่ยเป็นขนมสไตล์เกาหลีเป็นขนมปังสอดไส้ถั่วแดงนำเข้าจากเกาหลีแล้วก็มีครีมไส้ข้างในอีกทีนึงแล้วก็ on top โรยด้วย
ค่ะ
crumble กรอบๆครับก็อร่อย
อืม ซื้อเก็บไว้ไปเก็บยังไงทานพรุ่งนี้
ต้องเข้าตู้เย็นครับตอนเอาออกมากินนะครับก็ห้ามเข้าไมโครเวฟเลยก็ต้องทานแบบนั้นครับเพราะว่าเดี๋ยวความกรอบจะหายไป
อ่า ไปเมนูที่สองจ้ะ
ก็คือ alligator นะครับเป็นพายวอลนัทครับจะเป็นแป้งพายแล้วก็ที่ร้านเนี่ยจะใช้เนยที่นำเข้าจากเกาหลีเหมือนกันแล้วก็
ค่ะ
on top ก็คือจะมีถั่ววอลนัทวางอยู่อันนี้ก็จะกรอบอร่อยถ้าใครชอบทานกรอบๆหวานน้อยก็แนะนำเมนูนี้ครับ
เขาเรียกว่า alligator pie walnut หวานกำลังดีแล้วมันกรอบ แล้วมันก็หอมมาก ไปเมนูต่อสิจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นเบเกิลครีมชีสนะครับจะเป็นเมนูพิเศษครับก็เป็นเมนูจากทางเกาหลีแต่ว่าเราปรับให้เข้ากับคนไทยมากขึ้นนะครับก็คือไส้เนี่ยปกติเบเกิลจะเป็นไส้คาวครับแต่ว่าที่ร้านก็จะทำเป็นไส้หวานเป็นครีมชีสเป็นสูตรลับของทางร้านครับ
ค่ะ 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 อืมหรีดแนะนำเลยเอาเบเกอร์ครีมชีสเพราะว่าครีมชีสเขานัวนัว มาถึงเค้กกันมั่ง เป็นเค้กอะไรจ๊ะ
White cake ครับ
ค่ะ
มีครีมสองชนิดมีครีมนมแล้วก็เป็นครีมวิปผสมกันแล้วก็
ค่ะ
on top ก็คือสตรอเบอรี่ขนาดใหญ่พิเศษครับทางร้านคัดแล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศครับ
ค่ะ เค้กที่นี่เนื้อเป็นไง
นุ่มครับแล้วก็เป็นเนื้อรสนมครับ
มาถึงชีสทาร์ต
ครับผมชีสทาร์ตก็เป็นเมนูพิเศษของทางร้านนะครับช่วงนี้กำลังฮิตทาร์ตข้างล่างแล้วก็
จ้ะ ค่ะ
มีไส้เป็นครีมชีสครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะโรยน้ำตาลทำเหมือน
ค่ะ
crème brûlée ครับก็ต้องเผาไฟก่อนเสร็จแล้วก็ราดซอสแอปริคอตอีกทีหนึ่ง
ค่ะ หรีดแนะนำเลยนะคะ สายเกาหลี Korean Lover นี่เลย เบเกอรี่ต้อง KoPang by Tomoroo นะคะหรีดขอการันตีให้ KoPang by Tomoroo เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ KoPang by Tomoroo ตั้งอยู่ที่ถนนอ่อนนุช แปดขีดสิบ ภายในโครงการ People Park ชั้นหนึ่ง โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่ KoPang by Tomoroo เพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่งคะแนนก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้านหรือว่าสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ขอขอบคุณแฟนๆ รายการที่รับชม ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าปิ่งฉัง สวัสดีค่ะ